สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปไกด์ตีกิลคิลเลอร์สเตอริกเตอร์ระยะใกล้ โดยในอดีตนะครับสเตอริกเตอร์เนี่ยจะเป็นการรวมระหว่างใกล้และไกล แต่ปัจจุบันได้แยกออกจากกันแล้วก็คือแบ่งเป็นสเตอริกเตอร์ใกล้และสเตอริกเตอร์ไกล เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่า สำหรับเงื่อนไขการตีกิลรอบคิลเลอร์สเตอริกเตอร์ระยะใกล้นะครับเขาบอกว่าบ่อจะเป็นสถานะอ่อนแรง ตัวละครตีใกล้ damage คูณสอง ตัวละครตีไกล damage เหลือครึ่งเดียว ถ้าไม่ตาย damage เหลือครึ่งเดียว ตัวละครที่เพจเราใช้ สาม ตัวนะครับ มีอิจิโกะสงครามเลือดพันปีสีม่วงตัวล่าสุด โทชิโร่สงครามเลือดพันปีตัวสีม่วงตัวล่าสุดนะครับ แล้วก็แชทแดงสงครามเลือดพันปี ของที่ใส่ของอิจิโกะม่วงนะครับ จะเป็นบอลกะโหลก แล้วก็ถ้วยชา ห้า ดาวแท้ แล้วก็มิซันกะนะครับ ทั้ง สาม อัน เอส พี บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ที่ใส่จะเป็นแชทหอคอย ก็คือเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cool time skill สองเปอร์เซ็นต์ นานาโอะพันปีดาวแดงนะครับ ลด cool time skill สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มูเกสึสี่ปีดาวแดง ลด cool time skill สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเต็ม skill แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อิจิโกะเพจเรา ห้าทับห้า ช่องสุดท้าย เอส พี สาม ดาว น้ำหอม ยี่สิบ อัพเป็นเลือดเต็มเพิ่ม damage แล้วก็ เอส พี บวก สองร้อย ต่อมาตัวที่สองนะครับก็คือโทชิโร่สงครามเลือดพันปี อันนี้จริงๆก็คือเป็นตัวที่ใช้ตีสเตอริกเตอร์ระยะไกลนะครับ แต่ว่าที่เพจเราเอามาใช้ เพราะว่าโทชิโร่ตัวเนี้ยเป็นตัว buff ทีมครับ ของใส่จริงๆก็ไม่ต้องสนใจมากทุกคนแต่ลิงก์นะครับสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดเอาโทชิโร่ตัวนี้มาใช้แล้ว ควรจะมีลิงก์เป็นมูเกสึเก้าปีสีแดงรีเมคนะครับ เพราะว่ามูเกสึตัวนี้นะครับจะเป็นลิงก์เพิ่ม damage skill แรงให้กับทีมหรือปาร์ตี้ของเรา รวมกับโทชิโร่นะครับที่มีอาบิก็คือ เพิ่ม damage เมื่อติดสถานะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับยมทูตสีม่วงนะครับ แบบเป็นทีมหรือปาร์ตี้ก็คือ buff ทีมนั่นเองที่ผมบอกไป ดังนั้นพอรวมกับลิงก์ของอิจิโกะมูเกสึ ตัวเมื่อกี้แล้ว กลายเป็น buff ทีมทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คืออิจิโกะม่วงตัวหลักของผมก็จะแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี skill แล้วก็ติดสถานะผิดปกติ ซึ่งโกะม่วงมีทักษะที่เพิ่มโอกาสติดสถานะให้กับเผ่าควินซี่อยู่แล้ว ก็คือติดง่ายอยู่แล้ว ต่อมาตัวละครที่สามนะก็คือแชทแดง ของใส่แชทแดงก็จะเป็นเม็ดยาฮอลโล แชปปี้ทอง แชปปี้ปกติ ทั้ง สาม อัน เอ ที เค บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลิงก์ที่ใส่นะจะเป็นแชทหอคอย ก็คือเลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cool time skill สองเปอร์เซ็นต์ อุคิทาเกะนะครับ เลือดเต็มเพิ่ม damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลด cool time skill สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลนจิพันปีนะครับ ลด cool time skill สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลือดเต็มเพิ่ม damage สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ใส่ลิงก์แบบนี้เพราะว่าเลือดเต็มเพิ่ม damage นะครับ จะเพิ่ม damage ทั้งโจมตีปกติ skill แล้วก็ท่าไม้ตาย แล้วก็ ตัวมันก็คือมีสองลิงก์ในตัวเดียว มีลด cool time ด้วย แชทแดงคนนี้นะครับ เป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการ boost ทีมนะครับ โดยมี super boost แล้วก็เป็นตัวข้างนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดใช้ทีมตามเนี่ย มันจบไม่ทันใน ยี่สิบ วิแน่นอน ก็เลยใส่ลิงก์เป็นลด cool time คู่กับเลือดเต็ม แต่ถ้าเกิดเป็นตีกิล killer อื่นๆ และแฟนเพจมั่นใจว่าสามารถตีกิลจบภายใน ยี่สิบ วิ คุณอาจจะใส่ตัวข้างสายโจมตีปกติเป็น เพิ่ม damage โจมตีปกติทั้ง สาม ช่องไปเลยก็ได้ เพราะว่า boost นะครับ มีระยะเวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบ วินาที แชทนะครับเพจเรา ห้าทับห้า แล้วก็ช่องสุดท้าย เอ ที เค สาม ดาว น้ำหอม ยี่สิบ นะครับ จะใส่เป็นโล่เริ่มต้น สิบ แล้วก็ เอ ที เค บวก สองร้อย ที่ใส่โล่เริ่มต้น สิบ เพราะว่า เนื่องจากมันมีการโจมตีระยะประชิดครับทำให้ได้รับ damage จากบอสหรือว่าศัตรูนะครับ เลือดก็เลยลดลง แล้วก็ลิงก์ก็จะเสียไป เหลือแต่ลด cool time นั่นเอง ผมก็เลยเอาเป็น โล่เริ่มต้น สิบ นะครับ ซึ่งโล่เนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ วินาที พอๆกับ boost เลย ถ้าเกิดไม่ถูกทำลายก่อนก็จะอยู่ประมาณนั้นแล้วก็หายไปนะครับ แนะนำตัวละครเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งตัวละครหลักเพจเราแนะนำเลยคืออิจิโกะสงครามโลกพันปีสีม่วงตัวล่าสุดที่เพจเราใช้นะ เพราะว่าแรงสุดแล้วสำหรับ killer สเตอริเตอร์ระยะใกล้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็สามารถใช้โมโมะฮาโลวีนได้ แต่ว่ามันก็จะเบากว่า แล้วก็ถ้ามีโมโมะฮาโลวีนอีกก็จะเป็นโซมาลีนะครับ ดังนั้นจะเห็นว่า killer นี้นะครับ ตัวละครหลักค่อนข้างน้อยจริงๆ ก็หวังว่าทุกคนจะพอมีอิจิโกะหรือโมโมะหรือโซมาลีนะครับ แต่ถ้าเกิดแนะนำแนะนำเป็นอิจิโกะครับ เพราะว่าเก่งสุดแล้วก็แรงสุดนะครับใน killer นี้ ต่อมาตัวรองที่ตรงเงื่อนไขนะก็คือแชทแดงสงครามโลกพันปี มี super boost นะครับ แล้วก็เป็นตัวรองที่ดีมากๆ เพราะว่าโจมตีไม่ติดสถานะผิดปกติก็จะคือจะไม่แย่ง damage ของอิจิโกะ หรือถ้าเกิดคุณไม่มีแชทแดงคุณก็สามารถใช้สกิชิมะได้ แต่ว่าสกิชิมะจะเป็น boost ธรรมดาไม่ใช่ super boost เหมือนแชทแดง แล้วก็ฮิตในการโจมตีน้อยกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเกิดคุณไม่มีแชทแดงกับสกิชิมะนะครับ คุณก็สามารถใช้โคมูระได้ หรือว่าปู่ม่วงได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า ไอ ดี ของเรามีตัวละครไหน ถ้าเกิดคุณไม่มีสกิชิมะหรือว่าแชทแดงนะครับที่เป็นตัว boost เลย ผมแนะนำว่าให้คุณใช้ฮิเมเมะนะครับ หรือว่าตัวเนลคริสต์มาสที่มันเป็นตัว boost แล้วก็กางโล่นะครับ หรือตัวอื่นตามที่ผมลงรูปไว้ให้นะครับ ก็คือตัวละคร boost ที่ไม่ตรงเงื่อนไขตามที่มีใน ไอ ดี ตามความเหมาะสมของแฟนเพจก็แล้วกันนะครับ แต่ผมแนะนำเป็นฮิเมเมะแล้วกันนะครับ เพราะว่าฮิเมเมะดีที่สุดเลย เนื่องจากว่ามีทั้ง super boost กางโล่ แล้วก็แชร์สถานะผิดปกติ บางทีตัวข้างที่เรามีใช่ไหมครับ บางตัวมันไม่ได้กันสถานะผิดปกติของ killer นี้ฮิเมเมะก็สามารถแชร์การกันสถานะผิดปกติให้กับตัวละครข้างเราได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีจริงๆก็ปรับใช้ตามความเหมาะสมใน ไอ ดี เรานะครับ มีตัวละครไหนก็ใช้ตามนั้นก็ได้ครับ เดี๋ยวเราไปลองตีกิล killer สเตอริเตอร์ระยะใกล้กันเลยดีกว่าว่าจะจบที่กี่วินาที
任せたな。
間に合ったみてえだな。
จบที่ สี่สิบเจ็ดจุดแปด วินาทีนะครับ เพิ่มเติมข้อมูลให้นะครับ ที่เพจเราทำทีมที่ตัวข้างเป็นตัว buff ไม่ใช้ตัวข้างเป็นแบบว่าชัดแดงสกิชิมะอะไรอย่างนี้ เพราะว่าโกะม่วงเพจเรานะครับ ห้าทับห้า แล้วก็ตัวข้างนะครับ นอกจากชัดแดงแล้วสกิชิมะน้องหมาอะไรอย่างเงี้ย มันเบากว่าโกะม่วงตัวนี้ ถ้าเกิดเราเอาโกะม่วงนะครับ เพิ่ม damage จากโทชิโร่แล้วก็ลิงโกะแดงเก้าปีไปก็คือเพิ่มมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อว่ามันมีความแรงมากกว่าที่จะเอาสกิชิมะมาใส่ หรือว่าเป็นน้องหมา พี พี หรือปู่ม่วงมาใส่แน่นอนครับ ดังนั้นก็เลยทำเป็นทีม buff ขึ้นมา แต่ว่าข้อเสียของการใช้ทีมนี้นะครับ ในของ killer นี้ก็คือว่าโทชิโร่นะครับ จะแย่งสถานะอิจิโกะอาจทำให้เวลาช้าลงหรืออะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นวิธีแก้ก็คือต้องกด skill อิจิโกะเร็วๆครับ ให้มันแย่งโทชิโร่ไปก่อน หรือไม่ก็ต้องรีหารอบนะครับ ที่โทชิโร่ครับแย่งสถานะน้อยสุดหรือไม่แย่งเอาเลยจะดีมากนะครับ อาจจะต้องรีหลายรอบหน่อย ดังนั้นทีมนี้ก็นิดหนึ่งนะครับ มีความยากนิดหนึ่ง แต่ก็เชื่อว่าผู้เล่นพอเล่นไปสักพักแล้วก็สามารถบังคับทีมตามนี้ได้ เพราะว่าเป็นทีมที่ไวที่สุดของ killer สเตอริเตอร์ระยะใกล้แล้ว แต่ว่าอิจิโกะแนะนำนะครับ ถ้าเกิดทำทีมนี้ ห้าทับห้า ดีสุดนะครับ ตัวละคร หนึ่งทับห้า กับ ห้าทับห้า นะครับ damage ต่างกันค่อนข้างมาก ดังนั้นอยากให้แฟนเพจนะครับ พิจารณาทีมลงนะครับ ในการตีกิล killer นี้ตามความเหมาะสมอีกทีหนึ่ง ขึ้นอยู่กับตัวละครที่แฟนเพจมีด้วยว่าเบิกเนตเท่าไหร่ หรือว่าตัวข้างมีประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ตามความเหมาะสมอีกทีหนึ่ง ก็จบไปแล้วครับสำหรับไกด์แนะนำตีกิล killer สเตอริเตอร์ระยะใกล้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่เข้ามารับชมไม่มากก็น้อยนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนนะครับ กดติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ใครสนใจ support เพจนะครับ สามารถเดินทางทิปมีหรือสมัครสมาชิกในช่อง YouTube ของเพจ Ichi ก็ได้ จะได้รับสติกเกอร์นะครับ ไว้พูดคุยกันทั้งตอบแชทสดนะครับ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยได้ แล้วก็ป้ายสนับสนุนข้างชื่อนะครับ เป็นอิจิโกะตั้งแต่ร่างยมทูตจนถึงร่างขาวเดียว ตามระยะเวลาการสมัคร ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า